ฮัลโหลก็กลับไปอยู่MillyNikki นะคะ กับช่อง One Playground นะคะ
ก็วันนี้นะคะเราสองคนก็จะเปิดกลุ่มกระเป๋าแบรนด์เนมค่ะ เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมที่เราชอบและเราใช้จริงๆทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะว่ารุ่นไหนซื้อเพราะอะไรและชอบเพราะอะไรกันด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าทั้งหมดของ Nikki Milly นะคะ ที่มีอยู่ แล้วก็เป็นกระเป๋าที่ยังแบบชอบและยังใช้อยู่
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ วันนี้เราก็ได้เปลี่ยนสถานที่ด้วยมาถ่ายที่บ้านก็อยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะ feel ว่าMillyNikki เอากระเป๋าที่ใช้จริงๆอยู่ที่บ้านเราจริงๆออกมาใช้ก็ตามไปดูกันเลยค่ะ
ใช่ คือตอนนี้เราก็ไม่รู้จะเลือกใบไหน เราก็เราสองคนเลยคิดว่าเราอ่ะจะเลือกให้เพื่อนๆดูว่าใบแรกที่เราชอบมากๆ แล้วก็แบบ
มันคือแบรนด์นี้ค่ะ เป็น Celine Micro Bag เนาะ
เอ่อ nano bag ว่า
เออ Nano Bag ไม่รู้นั่นแหละ
นาโนมันไม่ใช่ใบแรกของพวกเราแต่เป็นแบรนด์เนมที่เราชอบมากตอนนั้นแล้วเป็นใบที่เราใช้กันแบบ everyday look อย่างสีพวกเรามันเป็นสีที่
ทุกวัน
neutral มาก
จะบอกว่ากระเป๋านี้ที่MillyNikki ชอบเพราะว่ามันใส่จุมาก เป็นกระเป๋าที่ไม่ใหญ่เกินไปและไม่เล็กเกินไป
ใช่แล้วอย่างที่เห็นแบรนด์ Celine ตอนนี้เขาก็ได้เปลี่ยนดีไซเนอร์ไปแล้วแต่ว่าเราสองคนอ่ะคือชอบรุ่นนี้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่คลาสสิกแล้วทำใจขายไม่ได้หวังว่ามันจะกลับมา in trend อีกรอบอะไรเงี้ย
ใช่เหมือนบางทีของวินเทจมันก็กลับมา in trend บ่อยมากก็เก็บไว้ก่อนนะคะใบที่สองใบไหนดี
ใช่
เอา Balmain บ้าง Balenciaga นะคะ ใบที่MillyNikki มี
คือเมื่อก่อนที่อเมริกาเขาจะชอบถือใบพวกนี้มากเราเลยชอบมาก
ที่มิลลี่เลือกสีชมพูนะคะ เพราะเป็นตอนนั้นช่วงเด็กๆมหาลัยมัธยมประมาณนี้จำได้ที่ซื้อใบนี้
เด็กๆชอบสีชมพู
แล้วตอนนั้นชอบสีชมพูชอบสีสัน ก็เลยเลือกสีนี้ค่ะแล้วเป็นใบเล็กดีก็คือรู้สึกว่าเป็นใบเล็กที่พอมันเป็นสีแล้วมันแบบ
อืม เออ
ไม่ดูเยอะเกินไป
ส่วนนิกกี้ก็เลือกใบนี้เป็นสีแบบเหมือนชาไทยแล้วรู้สึกเฮ้ยมันแปลกใหม่มากคือเมื่อก่อนนั้นเมื่อก่อนที่เราเคยคิดว่าอยากได้บาลองคืออยากได้เป็นสีดำแต่ว่าพอเห็นสีนี้เฮ้ยมันแปลกมากมันดูเก๋มันดูเท่ก็เลยเอาใบนี้แล้วมันใหญ่กว่ามิลลี่เยอะนะคะมันแบบไซส์ใหญ่คือนิกกี้ยังอยากเอาออกมาใช้เลยช่วงเนี้ยคือแบบอยากให้มันแบบเหมือนคลาสสิกแบบใช้แบบวินเทจจะไปที่
อืม เออใช่ อืม
Chanel แล้วจะไปที่นี่ตัว boy กันนะคะ
เออตัวบอยดี
นี่ก็คือตัวรุ่น Boy Bag Chanel นะคะคือตอนนี้จะบอกว่าราคาเขาขึ้นกันแบบโอ้โห
Chanel คือขึ้นเกือบทุกใบ ถ้าใครที่ชอบกระเป๋าอยู่แล้วซื้อดีกว่าค่ะ แล้วก็เก็บไว้เป็นการลงทุน แต่ต้องเก็บไว้ดีๆนะคะ เผื่อเราจะไปขายต่อ
ใช่เก็บไว้ดีๆ มิลลี่อะตัวดีเลยเก็บไม่ไม่ค่อยรักษาแบบเขาใช้แล้วเขาใช้จริงๆมันก็แบบกลายเป็นว่าอาจจะโทรมไปบ้าง
ใช่ อืม อันนี้คือเป็นใบที่ชอบเป็นใบแรกๆเหมือนกันที่เราได้มาของ Chanel แล้วมันสามารถสะพายได้แบบหลายแบบด้วยค่ะกระเป๋า
ใช่
Chanel แบบ
สะพายแบบนี้ก็ได้นะแบบ
ชอบ
ตรงแขนใช่ปะเพราะว่า
ใช่ ใช้สะพายอย่างนี้ตลอด เพราะมือเราก็จะว่างด้วยนึกออกไหมคะ แล้วก็
ตอนนั้น Chanel ก็คือยังไม่ยังไม่ราคายังไม่ได้ขึ้นไม่ได้สูงขนาดนี้อะไรเนี้ยก็สองใบนี้นะคะที่ชอบมากต่อไปใบไหนดีใบ
ไม่ได้สูงขนาดนี้อืม
เอาใบนี้ดีกว่าเราพูดถึงใบนี้ใบเล็ก
เอาใบนี้ใบเดียวก่อนแล้วกันค่ะสมัย
อันนี้ก็จะเป็นใบหนึ่งที่ค่อนข้างดีเมื่อก่อนใช้บ่อยมากเป็นตัว
อืม
Wallet on Chain ของ Chanel นะคะ เป็นสีดำเป็น Lambskin นะคะ
ซึ่งใบอย่างนี้นะคะใบเล็กของ
นี่
Chanel พวกนี้มิลลี่รู้สึกว่ามันค่อนข้างคุ้มเพราะเขามีสายมาด้วยอย่างที่เห็น
อืม
ถ้าแบบเพื่อนๆคนไหนที่แบบอยากได้กระเป๋าใบเล็กไปงานอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่อยากถือใบใหญ่และอยาก่ให้มันดูเป็นคลัชอะก็สามารถเก็บสายได้ก็คือแนะนำ
เมื่อใช จะบอกเมื่อก่อนพวกเราเอาใบนี้ไปคอนเสิร์ตตลอด
ไปแบรนด์อันอันนี้ก่อนละกันสองใบนี้
โอเคสองใบนี้อันนี้ก็เป็นสองใบ
อยู่ข้างหน้าพอดีอันนี้เป็น Bottega นะคะ ซึ่งมันกำลังฮิตมากในช่วงปีสองปีนี้
ใช่ตอนนี้
แล้วมิลลี่อ่ะตอนแรกก็คือแบบไม่ได้อยากได้ แต่วันหนึ่งเราที่ว่างๆก็ดู ไอ จี ไอ จี คนอื่นเขามีกัน
Blogger เออ
Blogger ก็เลยเอาเลยค่ะ
พวก
ตัดใจซื้อ แล้วก็รู้สึกคุ้มมาก
ใช่
พอตั้งแต่ที่ซื้อมาใช้อยู่ทุกวัน
เออมิลลี่ใช้อยู่ทุกวัน
จะบอกว่าราคานี้ก็คือตอนที่มิลลี่ซื้อมันยังไม่ขึ้น ตอนนี้มันเริ่มขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ
ใช่
ใส่ของได้จุมาก เพื่อนๆจะตกใจ นี่ยังมีของอยู่ข้างในนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกตอนนี้ใช้อยู่ประจำใส่ได้หลายอย่างมาก
อืม
ก็คือคุ้มค่ะคุ้ม
ส่วนนิกกี้นะคะก็จะเป็น Lady Dior นะคะ ใบนี้นิกกี้ชอบมากเป็น lambskin ใช่
อันนี้หารกันซื้อนะคะ คนละห้าสิบห้าสิบมิลลี่นิกกี้
นิกกี้มิลลี่ส่วนใหญ่ด้วยความที่เราแบ่งกันใช้ เราไม่ได้เป็นคนถือของบ่อยตลอด
อืม
เราจะแบ่งกันตลอดแบบส่วนใหญ่จะชอบหารกันอะไรเนี้ยค่ะ ก็ใส่ของได้เยอะ แล้วก็
จริงๆเขามีสายมาให้ด้วย ถ้าใครแบบไม่ชอบถือ
เออใช่เขามีสายเขามีสายเหล็กแล้วลืมเอาออกมาอะไรเนี้ย
ต่อที่กระเป๋าต่อไปนะคะ เอาอันนี้ดีกว่าค่ะ
สองใบนี้
อันนี้ของคุณแม่ค่ะ ทางเฟนดีส่งให้
ใช่เพราะคุณแม่ก็แบบเคยเป็นนางแบบเก่าอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะออกอีเวนต์มาก่อน
ใช่แล้วเคยไปงานเมื่อก่อน ตอนที่กลับมาแรกๆตอนเรายังเด็กกันอยู่เลย แล้วคุณแม่เก็บไว้เป็นอย่างดีค่ะ ตอนแรกเราก็แบบไม่ได้แบบ
ไม่รู้เรื่องแบรนด์เนมค่ะตอนเด็กๆแต่คุณแม่เก็บไว้อย่างดีเราก็มาใช้ส่วนใหญ่มิลลี่ใช้ตลอดใบเนี้ย
เออ ตอนนั้นอะ หนังมันรู้สึกว่าทนแล้วก็ดีมากค่ะ
ส่วนใบนี้ก็ไม่ได้นานมากนะคะ เป็นช่วงนึงที่ Chloe เริ่มฮิตใหม่อะไรสักอย่าง
อืม
แล้วก็แบบกระเป๋าเนี้ยคือจะบอกใช้น้อยมาก แต่อยากจะบอกมันเป็นหนังกลับแล้วมันดูเก่าเร็วมาก
ใช้น้อยมากเออ
อันนี้คือไม่ได้แบบจะว่าทางแบรนด์แต่ว่าด้วยความที่เป็นหนังกลับเราก็เลย
ดูแลยาก
ดูแลยากเราเราจะไม่ค่อยแนะนำนิกกี้แต่หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยซื้อหนังกลับแล้ว
ใช
แต่ว่าชอบดีไซน์เขาชอบทุกอย่างเขานะคะ
่ ถ้าชอบจริงๆมันจะมีบางทีแบบบางร้านที่มันสามารถทำแบบเป็นเหมือนน้ำยาที่มันช่วยหนังกลับ
เออ ใช่
ถ้าโดนน้ำมันจะช่วยปกป้องอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยมันจะเป็นแบบ ใส่ของได้เยอะ มันจะเป็นแบบนี้เลย มันก็คือใส่ของได้เยอะ
ใช่กระเป๋าใบนี้ที่จริงคิดหลายรอบนะคะว่าจะปล่อย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอีกทีเผื่อมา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 ปล่อยให้เพื่อนๆนะคะ
ใช่คิดหลายรอบว่าจะปล่อยหรือเปล่า มันก็จะมีความเก๋ไก๋ตรงเนี้ย
ใช
เราจะแบบเท่ๆหน่อยแบบมันจะดูแบบไม่หวานอ่ะ
่
น่ารักชอบใบนี้นะคะ
ใช่ มันสีมันสีแบบ
ของ Chloe
neutral ด้วยอ่ะใช้ได้บ่อย
ใช่
สองใบนี้มินินิกกี้ก็ใส่ไปงานบ่อยมาก โดยเฉพาะงานแต่งงาน
ใช่งานแต่งงานเพราะรู้สึกว่าเราไปงานแต่งงานเราไม่อยากถือกระเป๋าที่มันใหญ่เทอะทะเกินไปเราอยากได้กระเป๋าที่มันกระทัดรัดแล้วก็เล็กพอที่จะถือแล้วดูสง่าอะไรเนี้ยของ
อืม
Bottega นะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่มีความคลาสสิกตรงที่เขาจะทำแบบเนี้ยมันจะเป็นเรียกว่าอะไรรอยที่เขาถัก
เป็นถักออก
เออแบบถักแบบแมวเขาจะคลาสสิกตรงนี้ ถ้าใครรู้จักเป็นแฟนของแบรนด์ก็จะรู้เลยนะคะว่าเป็น Bottega
ใช่
ก็ใส่ของได้ประมาณหนึ่งแต่ไม่น้อยเกินไปลิปสติกอะไรเนี้ยบัตรหรือว่าแบบของต่างๆก็ชอบมาก
ลิปสติกอะไรเงี้ยบัตร อืม อีกใบหนึ่งก็คืออันนี้ของมิวมิว
เราไปเดินดูในร้านแล้วเห็นว่ามันน่ารัก
เออเออมันน่ารัก แล้วมันมีมันเหมือนมีสองสีหรือสามสีเนี่ยแหละตอนนั้นอะ
ใช่แต่เรารู้สึกว่าสีเงินอะไรเนี้ยบ่อยแล้ว
ใช้ได้บ่อยเป็นคนที่ค่อนข้างคิดนะคะ ทุกครั้งที่ซื้อกระเป๋า
ใช่
ว่า มันคุ้มกับเราที่ที่เราจะเสียตังค์กับเพราะบางทีแบรนด์เนมพวกเนี้ยมันค่อนข้างแพง
แล้วว่าแฟชั่นไปเร็วมากไปไวมากบางใบก็จะซื้อเอ้ยมันเทรนด์พอดีซื้อแต่ว่าจะค่อนข้างคิดว่าเราจะใช้ในอนาคตต่อได้หรือไม่หรือเปล่าอะไรเนี้ย
อืม เออ จริง จริงๆแล้วสายอ่ะมิลลี่นิกกี้พับทางร้านเขาบอกค่ะ จริงๆสายมันยาว
อืมยาวแล้วพับเข้าไปในกระเป๋า
คือถ้าใครไม่ชอบที่มันสายสั้นอ่ะ มันเป็นสายยาวค่ะ ถ้าพับอ่ะสมมติใครสอนง่ายๆนะก็คือแค่ไขว้ไขว้ไขว้แล้วก็พับพับแล้วก็ยัดเข้าไปอะค่ะ แล้วมันก็จะกลายเป็นใบเล็กอีกรอบ
เออ ต่อด้วยใบคลาสสิกสองใบแล้วกันอันนี้ก็คือเป็นใบที่นิกกี้มิลลี่ชอบมากนะคะก็อันนี้จะเป็นตัว Jumbo Chanel นะคะจะเป็นรุ่นคลาสสิกของ Chanel เลยเป็นตัวสีเนื้อคือตอนสมัยตอนที่เราได้มาเนี่ยตอนเด็กๆกันเราคือเราชอบสีนี้มากเรารู้สึกว่ามันเอ้ยมันดูดีอะไรเนี้ย
จริงๆมิลลี่มีใบนี้เหมือนกัน ตอนนั้นเป็นสีดำเหมือนใบนี้เลยก็เลยขายไปค่ะ
อืม
ก็คือ
ใช่แล้วก็ใบเล็กเออ
รู้สึกว่าแบบไม่ค่อยได้ใช้ แล้วตอนนั้นใช้ใบนี้บ่อยที่สุด ก็เลยปล่อยไปเลยค่ะใบนั้น
เอออันนี้ก็จะเป็นของนิกกี้จะเป็นตัว Caviar Skin นะคะ ด้วย Caviar นิกกี้เลือกที่จะซื้อ Caviar Skin เพราะว่าเออมันจะไม่เหมือน Lambskin มันจะแบบไม่เป็นรอยง่าย
อืม
มันจะแบบดูแลง่ายกว่า แล้วก็จะไม่พัง แล้วมันจะอยู่กับเราได้ไปนานๆ คือชอบมาก
แล้วจะบอกนะคะว่าสองรุ่นนี้ราคามีแต่ขึ้น
เช
และจะบอกเลยนะคะว่าใบนี้เป็นใบที่ราคาขึ้นสูงที่สุดของ
ใช่
Chanel ค่ะ
แต่เสียดายมากเลยจะบอกถ้าเจอตัวจริงอันนี้ยังแอบโทรมไปนิดนึง
ก็แอบแต่คนทุกคนเขาใช้เขาก็โซมนิกกี้ชอบว่า
มิลลี่ใช้ซะแบบช่วงนั้นใช้แบบไปปาร์ตี้ไปนู่นไปนี่ใช้ตลอดถือแบบ
ใช่ ก็เสียดายแต่ทำอะไรไม่ได้ จะซื้อใหม่ตอนนี้ก็คือสู้ราคาไม่ค่อยไหวนะคะ
ไม่เออมันแพงมากอ่ะแบบอยากซื้ออย่างอื่นมากกว่าอะไรเนี้ยมันเออ
แพง เออ คือตอนนี้เห็นว่าแพงแล้วนะแต่มันจะขึ้นแพงกว่านี้อีก
ใช่แต่ใบเนี้ยจะบอกว่ามันใช้ได้บ่อยกว่ากว่าไซส์นี้นะคือไซส์นี้คือไม่ค่อยได้ออกมาถือหรอกคือเก็บไว้เป็นแบบเอ้ยเรามีใบนี้นะแล้วมันขึ้นตลอดก็เก็บไว้เป็นแบบเหมือนเป็น
อืม
investment มากกว่านะคะแต่มันจะไม่
อันนี้คือลูกรักเลยค่ะ
มันจะไม่ go out of trend เลยตัวนี้คือแนะนำตัวนี้มากส่วนอันนี้นิกกี้ก็มันก็ด้วยทรงกับดีไซน์มันอะมันไม่มันไม่
อืม
go out of trend อยู่แล้วแต่มันหนักอยากจะบอกอันนี้หนักมากคนนิกกี้แบบเวลาถือคือต้องทำใจนิดนึงอะ
กระเป๋าต่อไปของมิลลี่นะคะ ในไหนในไหนอยู่ในหมวดใน
โอ้ ใช่
หมวด Chanel มิลลี่หยิบใบนี้แล้วกันเป็นใบของมิลลี่ใบสุดท้ายแล้วที่เป็นของ
นิกกี้ใบนี้
Chanel มันเป็นรุ่น Gabrielle ค่ะ มิลลี่เพิ่งซื้อเมื่อ
อืม
ปีสองพันสิบเก้า ใบนี้นะคะ มันมันเพิ่งออกไม่นานนั่นแหละ
ใช่
ตอนนั้นไปฮ่องกงกับแม่ค่ะ แล้วเหมือนแบบรู้สึกว่าตัวเองปีนั้นแบบทำงานหนักถ่ายละครสองเรื่อง จะอยากได้สักใบ แล้วก็เห็นใบนี้แล้วรู้สึกว่าเห็นหมายตามมานานแล้ว
เออ
ตอนแรกเฉยๆ แต่เนี่ยเชียร์ไง
อืม
อยากใช้ด้วย ก็เลยเอา แล้วก็รู้สึกว่าอ่ะซื้อแล้วมันคุ้มอะแบบ
ใช่แล้วคืออยากบอกสีนี้คือสวยมาก
ถ้าเพื่อนๆชอบ Chanel แล้วก็ไม่อยากสู้ราคาเท่าไอ้คลาสสิกเมื่อกี้ก็ใบนี้ก็น่ารักค่ะแล้ว
อืม ใช่แล้วอยากใส่ของจุๆอะไรเนี้ยก็นี้เลย
อืม ใช่ก็แนะนำค่ะ
แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะนี่ก็จะเป็นใบหนึ่งที่นิกกี้ชอบมากคือตอนแรกมิลลี่เอ้ยเธอซื้อทำไมเธอไม่ชอบ
อืม เออ คือมิลลี่ชอบ Loewe ชอบเสื้อผ้าขาว
เออ
แต่มิลลี่เป็นคนไม่ค่อยชอบทรงกระเป๋าเท่าไหร่
อืม เอ้ยจะบอกเขาดังเพราะเพราะกระเป๋าเขานะสีมันเนี่ยเห็นป่ะมันเป็นแบบ two-tone นะคะคือชอบมากคือตอนนั้นนิกกี้ก็ได้ไปทริปที่บาร์เซโลนาแล้วแบบมันเป็นแบรนด์สเปน
อืมอืม
Loewe อะแล้วก็แบบรู้ว่าที่นั่นราคามันถูกกว่าเยอะก็เลยเอ้ยตัดสินใจซื้อเลยแล้วมันใส่ได้ของได้เยอะมากดูความใหญ่แล้วมันทำเป็นทรงไอ้สองทรงด้วยนะมันเรียกว่ามันเป็นแฮม
เออ
hammock bag มั้งมันทำได้สองทรงแบบนี้เพื่อนๆแล้วก็จะเป็นแบบ บานๆก็ได้
ถือใช่ไหมหรือไม่ก็สะพายไหล่
เออ แบบนี้ต้องดึงออกมาไม่ก็จะเก็บแล้วก็สะพายไหลได้หมดแบบจะสะพายไหลได้ตลอดข้างสองข้างเลยนะชอบมาก
มินิว่าใบอย่างเงี้ยเท่าที่มองอ่ะเหมาะกับการแบบเดินทางนะ
ชอบมากคือรู้สึกว่าแบบใบนี้คือแบบมันดูดีอ่ะมันดูแบบแพง
ต่อด้วยเลยจะหมดแล้วเนี่ยก็
เออต่อด้วยใบไหนดีก็แบบ
เอานี้
อันนี้แบรนด์นะคะพีพัชราแบรนด์นะคะเป็นแบรนด์ของรุ่นพี่คือน่ารักมากเป็นแบรนด์ไทยนะคะ
อืม ถ้าใครยังไม่กล้าเอื้อมไปถึงดีไซเนอร์แบบเมืองนอกแบรนด์เนมแบ่บอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นดีไซเนอร์ไทยที่น่าอุดหนุนอยู่
ใช อันนี้ก็จะดูแบบมินิแบบ mini bag คืออาจจะใส่ลิปสติกใส่ลูกอมใส่บัตรแต่ก็ใส่ได้เยอะอยู่นะมันก็ไม่ได้น้อยนะ
ใช่เพราะเดี๋ยวนี้คนเขาฮิตไง mini bag อะบางทีไม่ต้องใส่อะไรเลยแค่ห้อยเฉยๆเป็นเหมือน
เอ อ
accessory กรุบกริบใบนี้ก็เป็นแบรนด์ของเขานะคะใส่ของได้จุเยอะมากค่ะมีที่ใส่บัตรด้วยแล้วก็มี compartment แบบที่เอาไว้แบบเสียบของได้นิดหน่อยอยู่ข้างใน
ทรงมันเก๋อะมันเป็นแบบเหมือนรู้สึกเหมือนช่วงยุคเก้าสิบบางคนเขาชอบกระเป๋าแบบเนี้ยโค้งๆมันเนี้ย
ใช่ ใช่ก็จะเป็นกระเป๋าอย่างนี้
จำได้พี่สาวเคยถือกระเป๋าทรงอะไรคล้ายๆแบบนี้เลยอะตอนเด็กๆมี
อ่ะลืมใบนี้ก่อน
อ้าวลืมยกมาแล้วเมื่อกี้
ลืมอ่ะแต่นี่เป็นแบรนด์เนมใบสุดท้ายแล้วกันค่ะเป็นของ Stella McCartney ค่ะ
ใช่นี่น่ารักมาก
ซึ่งมีช่วงหนึ่งจำได้นะเด็กมหาลัยทุกคนต้องถือแต่มันจะเป็นใบใหญ่กว่านี้นะตอนอยู่มหาลัยไม่ค่อยใช้แบรนด์เนมเท่าไหร่แบบใช้แบบเป็นถุงผ้ามากกว่าบ่อยกว่าค่ะ
ต้องถือ เออ ใช่ แล้วมันน่ารักคือปกติเราจะอยากได้สีดำเมื่อก่อนแต่ด้วยความนี้มันดูแบบมัน
อืม
metallic มันดูแบบเท่ๆเก๋ๆคือ
มันเป็นเหมือน limited นิดนึงอะไรเงี้ยแบบแตกต่าง
ใช่คืออันใบเนี้ยคือถือไปปาร์ตี้ไปไปผับไปบาร์อะไรเงี้ยได้หมดเล่ยก็จะดูเก๋จะดูแบบเหมือนแบบ
ใช ใส่ของได้เยอะอยู่นะคะแล้วมันมีสายโซ่ด้วยค่ะเผื่อใครแบบอยากแบบ
มีสไตล์ ถือได้สองแบบเหมือนกันก็อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ดีสำหรับกระเป๋าที่แบบถือได้สองแบบเราจะได้แบบมีหลายวิธีในการถือต่อด้วยใบพวกนี้เลยแบบเยอะมากแล้วก็จะมาขายอ่ะ
สะพาย คืน
คือเยอะมาก
อันนี้นะคะก็จะเล่าให้เพื่อนฟังค่ะ อันนี้คือแบรนด์ชื่อ By Far จะเป็นแบรนด์ที่ดาราดังออนไลน์
ดังออนไลน์
แล้วเหมือนดารานักแสดงฮอลลีวูดแบบเคนเนลเจนเนอร์เบลล่าฮาดีจีจี้ฮาดีถือกันเยอะมาก
อืม
มันไม่ใช่แบรนด์เนมจ๋าแต่เป็นแบรนด์เนมแบบเหมือนแบบก
เออ กำลังมา
ลางๆกำลังมาเป็นแบรนด์เนมแบบ
ใช่ ไม่ใช่ high-end เออ
ใส่สบายไม่ใช่ high-end นะคะ แล้วก็แต่ว่าเป็นใบที่อยากแนะนำเพราะ MillyNikki ชอบมากแล้วมันแบบ
เออแล้วทรงมันเก๋น่ารักอ่ะมันแบบอะไรก็ได้ง่ายๆแบบไม่ต้องคิดมากเวลาถืออะไรเนี้ยเริ่มด้วยอันนี้ก่อนละกัน
อืม อืมใบไอช่วงนี้
อันนี้ทรงนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้มันจะมีความโค้งๆเก๋ๆของทรงมันจะเป็นมินิหน่อยมันไม่เล็กเกิน
ทำให้นึกถึงยุคเก้าสิบ
ยุคเก้าสูงมันก็แบบเนี้ย
nineties สองพัน ต้นๆอะไรเงี้ยที่เขาจะมีกระเป๋ากันใบนี้อย่างนี้
อืม
ซึ่งมันเป็นดีไซน์ที่เขาเอากลับมาใช้แล้วมัน work มากๆ เพราะคนฮิตมากค่ะ อย่างที่แบบเราทำ วาย ทู เค เนาะ
อืมใช่เหมือน วาย ทู เค แล้วก็เอาใบนี้ไปโชว์เนี่ยนิกกี้ถือใบนี้เลย
ถ้าจำได้ว่าใบพวกนี้ใบละเกือบหมื่นหกหมื่นห้าหมื่นแปดประมาณเนี้ย
อืมประมาณนั้น
ทุกใบพวกนี้นะคะเขาจะมีสายสายสะพาย
จะมีสายยาวให้เราเออสะพายได้แต่เราชอบถือแบบนี้มากกว่าเนาะ
ก็คือ ใช่ชอบถืออันนี้มากกว่ารู้สึกว่าลุคมันน่ารักกว่า แล้วก็
อ่าโชว์เฉลี่ยสี
ถือไปอีเวนต์บ่อยมาก ก็คือคุ้มอะไรเงี้ย ก็คือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะได้แบรนด์ที่ไม่ใช่ high-end ก็จะมีดีไซเนอร์ไทยเมื่อกี้ที่แนะนำแล้วก็อันนี้ก็คือดีไซเนอร์ของแบบเมืองนอกแต่ว่าเป็นแบบแบรนด์ที่กำลังมาแล้วแบบฮิตในหมู่วัยรุ่นแล้วก็ผู้ใหญ่บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะแบบอยากถือเล่นๆที่เห็นนะคะตอนนี้เรากระเป๋าหมดแล้วค่ะที่จะรีวิวแล้วจะมาเปิดกลุ่มให้เพื่อนๆดูนะคะสิ่งสำคัญในการซื้อกระเป๋าสำหรับ
นี่ออฟ อืม ใช่ คืออันเนี้ย ใส่ของได้เยอะอยู่นะ
MillyNikki คืออะไรบ้าง
อย่างของนิกกี้นิกกี้จะดูที่สีว่านิกกี้ใช้ได้บ่อยไหมที่เห็นส่วนใหญ่นิกกี้อาจจะเลือกสีดำไม่ก็สีนูด
อืม เออจริงอันนี้ก็เป็นด้วยข้อหนึ่งแล้วกันอ่ะแล้วข้อที่สอง
ข้อที่สองก็คือมันเป็น investment ไหมคือราคามันค่อยๆขึ้นไหมแล้วมันคุ้มกับ
เราสามารถต่อยอดได้ไหมอะไรเงี้ยวัสดุด้วยเนาะหลายข้อก็เอาที่แบบย่อๆนะคะถ้ามิลลี่นิกกี้จะแนะนำเพื่อนๆอ่ะให้ดูคุณภาพหนึ่ง
ใช่เพราะว่า วัสดุด้วย อืม
เหมาะสมกับราคาไหม
ใช
อันนี้ investment ได้ไหมซื้อแล้วคุ้มไหมมิลลี่นิกกี้ยิ่งโตขึ้นยิ่งคิดว่าบางทีแบบเราไม่ต้องมีกระเป๋าเยอะมีกระเป๋าที่เราใช้บ่อย่แล้วมันดีแล้วมันอยู่ทนทานกับเราได้นาน
่ อืมใช ใช่เพราะจะบอกความจริงนิกกี้มิลเลียนแบรนด์เนมบางทีแทบจะไม่ได้หยิบออกมาใช้เลยนอกจากไปอีเวนต์เพราะว่าบางทีก็รู้สึกแบบมันง่ายๆสบายๆขี้เกียจถือแบรนด์เนมออกอยากถือกระเป๋าผ้าถุงผ้าง่ายๆน่ารักน่ารัก
ใช่ ใช่แล้วไม่ต้องกังวลด้วยหรือแบบกระเป๋าพวกเนี้ยที่แนะนำไป
ใช่หรือก็แบบเนี้ย คนนิกกี้ถือนี่ตอนนี้ยังเห็นเลยแบบลิปสติกนิกกี้ของนิกกี้อยู่ในกระเป๋านะตอนนี้คือตอนนี้ใช้อยู่
อ่ะบอกว่าเพื่อนๆเราชอบใบไหนมากที่สุดในทั้งกลุ่มนี้
พอเห็นแล้วชอบ
อ่ะคลาสสิกไง มิลลี่ก็เหมือนกันนะคะต้องเป็นใบสีดำอันนี้นะคะเพราะว่าด้วยราคานะคะ
แล้วมันดูแพงในตัวมันด้วยอ่ะ
อืมเป็นสองแบรนด์ที่เป็น top brand ของโลกแล้วก็
อืม ใช
อยู่ได้นานก็คือไม่ได้จะบอกว่าเป็นเพราะแบรนด์ใหญ่ถึงมันใบโปรดแต่ไม่ค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างมีแบบ
่ อืม
story นี่อยู่กับมิลลี่มานานมากนะคะใบนี้แล้วก็เป็นใบแรกที่โอ้โหแบบเราได้แบบครอ่บครอง
ใช
Chanel แล้วอะอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่นานมันทนทานนะคะด้วยสภาพที่ไม่อยากจะบอกเลยเพื่อนๆ
เออ
มิลลี่ไปเที่ยวคือวางบนโต๊ะเหล้าหกใส่นู่นนี่มันยังอ่ยู่ในสภาพนี้ก็รู้สึกว่าโหเขาค่อนข้างคุ้มแล้วก็ทนทานสำหรับมิลลี่นะคะเออ
ใช เออ แล้วใบนี้ก็เหมือนกันนิกกี้ชอบมันก็จะมีความสวยหรูแพงอะไรเนี่ยเพราะมันถือแบบนี้มันไม่ได้สะพายเลยเนี่ยมันจะมี
เออแต่มีสายด้วยนะ
แล้วมันมีสายยาวด้วยจะดูเท่ๆเก๋ๆก็ได้มันจะเป็นสายโซ่แต่นิกกี้ชอบใบนี้ด้วยเพราะว่าปกติ
ใช่
Lady Dior มันจะมีความแบบหวานถ้าซื้อมันสีชมพูสีนูดอะไรแต่นิกกี้รู้สึกสีดำเนี้ยมันดูเก๋มันดูแบบเฮ้ยฉันเป็นผู้ใหญ่อะแบบเป็นแบบฉันทำงานอะไรเนี้ยนิกกี้รู้สึกแบบเนี้ยเวลาถืออะไรก็ชอบน่ารัก
เออมันจะมีหลายสี ตอนนี้เราก็หมดแล้วนะคะในการเปิดกลุ่มกระเป๋าแบรนด์เนมถ้าเพื่อนชอบใบไหนหรือว่าหรือว่าแบบเอ้ยได้คำแนะนำจาก
หมดแล้ว เออ
MillyNikki แล้วแบบรู้สึกว่าตัวเองอะเลือกได้แล้วว่าอยากได้กระเป๋าใบไหนที่เล็งไว้อยู่ก็
ใช่
เมนมาบอกกันได้เลยนะคะ
เออแล้วก็แบบเพื่อนๆอาจจะมีอะไรแนะนำพวกเราด้วยก็ได้อะไรเงี้ยก็สามารถ
ใช่ว่ามิลลี่นิกกี้ควรดูอะไรบ้างเออ
คอมเมนต์ได้ข้างล่างว่าเอ้ยหรือแบบใบไหนกำลังน่าสนใจอยากแนะนำพวกเราก็บอกได้เลยนะคะ
ค่ะก็เหมือนเดิมนะคะถ้าใครดูช่อง One Playground ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ
แล้วก็กดแชร์ด้วยค่ะแล้วถ้าใครอยากติดตาม
เราสองคน
เราสองคนอีกนะคะหรืออยากดูรายการเอ้ยแบบวิดีโออื่นๆคลิปอื่นของพวกเราก็สามารถ search ได้เลยค่ะ
ใช่
MillyNikki ในช่อง One Playground นะคะ
ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายค่ะ มิลลี่จะเล่าเรื่องค่ะ นี่เป็นเรื่องที่เศร้ามากในชีวิตมิลลี่นะคะ
ใช่
มิลลี่มีใบหนึ่งอย่างนี้เหมือนกันแต่เป็นสีฟ้าค่ะ เศร้ามากอยากร้องไห้คือตอนนั้นจะเล่าให้ฟังค่ะว่าพอดีจะไปงานวันเกิดเพื่อน แล้วคือเหมือนวันนั้นไม่มีตอนนั้นมันยังไม่มี Grab อะไรอย่างงี้นะคะ คือนั่งแท็กซี่ธรรมดากับนิกกี้แล้วแบบวุ่นวายมากทะเลาะกันอยู่ด้วย ก็เลยแบบนิกกี้แบบบอกว่าลืมอะไรหรือเปล่านี่ยังไม่ลืมหรอกไม่ลืมหรอก
เออ มันบอกมันไม่ลืมแล้วนิกกี้เออโอเคมึงไม่ลืมเรื่องของมึงเลยนะ
สรุปนะคะ มิลลี่ลืมไว้ในรถแท็กซี่จริง ๆค่ะ
ใช
ก็คือแบบรีบแบบออกจากงานวันเกิดไม่ไม่กินแล้วกับเพื่อน
่
แล้วก็เหมือนโทรไปหาแบบโทรไปหาแม่ให้มารับ แล้วแบบแม่ก็รีบมารับเลย แล้วก็พาไปที่สถานีตำรวจสอนอแถวนั้นนะคะเศร้าเป็นแบบเป็นเดือนนะคะจำได้ว่าแบบ
ใช่กระเป๋ามันก็แพงอะไรเนี้ยแล้วแบบ
หมองแพงอ่ะแล้วก็เสียดายแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองโง่ก็จะบอกเพื่อนๆว่าเนี่ยเป็นอุทาหรณ์นะคะ ลงนั่งอะไรหรือไปที่ไหนให้เช็คตลอดว่าของเราอยู่ครบไหมวันนั้นทำงานเสร็จพอพอดีด้วยมีเงินสดอยู่ในกระเป๋าประมาณหมื่นกว่าบาทมั้งอ่ะ
ใช่ คนที่ ใช่
move on ก่อนนะคะ
ใช่ move on ก็
เพราะว่ามันผ่านไปแล้ว